วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ แน่นอนว่าการที่สาวไทยสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ สองคนที่น่าจะรู้สึกภูมิใจมากๆที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นสองคนที่อยู่กับสาวไทยของเรามาตั้งแต่ยุครุ่นพี่ๆเจ็ดเซียน จนมาถึงยุคผลัดใบรุ่นน้องๆรุ่นใหม่นะครับ และวันนี้ในนัดที่สาวไทยสามารถเอาชนะโดมินิกันได้ โค้ชอ๊อดถึงกับเข้าไปโผกอดกับโค้ชด่วนเลยนะครับ นี่แหละครับโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่าประทับใจจริงๆ โค้ชทั้งสองท่านถือเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นผู้คนที่ปลุกปั้นวงการวอลเลย์บอลหญิงของเราให้สุดปังขนาดนี้นะ ซึ่งมาวันนี้เห็นสาวไทยรุ่นใหม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างประวัติศาสตร์ สร้างตำนาน สามารถกลับมาชนะทีมอันดับต้นๆของโลกได้รัวๆขนาดนี้ ตั้งแต่รายการ VNL มาแล้วนะครับ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย กองเชียร์ชาวไทยทั้งประเทศจริงๆครับ ขอบคุณจริงๆทุกภาคส่วนนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอลหญิง ที่ทำให้พวกเรามีความสุขกันขนาดนี้ เชื่อว่ามาถึงจุดนี้ในวันนี้ ทุกคนภาคภูมิใจและปลื้มปริ่มอย่างที่สุดแน่นอนครับ